คุณเคยสงสัยกันบ้างไหม ว่าเลือดที่เราบริจาคนั้นเดินทางไปที่ไหน เลือดหนึ่งถุงของเรานั้น จะต้องผ่านการตรวจกรุ๊ปเลือด และต้องผ่านการตรวจโรคทั้งโรคไวรัสตับอักเสบบี ไวรัสตับอักเสบซี โรคเอดส์และซิฟิลิส หลังจากนั้น เลือดจะถูกส่งเข้าห้องแลบเข้าสู่กระบวนการปั่นเลือด เพื่อแยกเป็นพลาสมา เกล็ดเลือด และเม็ดเลือดแดง หลังจากนั้นทั้งเม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือด และพลาสมาจะถูกนำไปเก็บด้วยวิธีที่แตกต่างกันไป เม็ดเลือดแดงจะเดินทางไปเก็บในห้องเก็บเลือดที่มีอุณหภูมิ 1-6 องศาเซลเซียส เกล็ดเลือดจะเก็บที่อุณหภูมิ 20-24 องศาเซลเซียส โดยต้องเขย่าตลอดเวลา ส่วนพลาสมาจะถูกแช่แข็งที่อุณหภูมิ -20 องศาเซลเซียส หรือต่ำกว่า และเมื่อมีผู้ต้องการความช่วยเหลือ เลือดทั้งหลายที่ถูกเก็บไว้ ก็จะสามารถนำส่งถึงมือให้แก่ผู้เจ็บป่วยทั้งหลายได้อย่างทันท่วงทีและพร้อมที่จะมอบรอยยิ้มกลับคืนแก่ผู้คนอีกครั้ง